ข่าวของน้องปูไปรยาบ้าง มีข่าวลือออกมาว่าน้องปูไปรยาเนี่ยนะคะ จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับ Channel 7 ช่อง 7ทำไมเธอไม่พูดช่อง
โอ้ อืม
7 ไปเลย
Channel 7
<laughs> หันไปทางหน้าหมามีเห็นเป็นชาวต่างชาติเลยพูด Channel 7 เรื่องมันมีอย่างนี้ ยังมีข่าวออกมาอีกว่าน้องปูเนี่ย กำลังจะเป็นนักแสดงอิสระอีกคนหลังจากที่น้องใหม่ดาวิกา แล้วก็น้องแพนเค้กได้เป็นนักแสดงอิสระไปแล้วเนี่ยนะคะ หลังมีคนเห็นน้องปูเข้าไปคุยกับผู้บริหารของช่อง
อืม
2 for you นะคะ ใครช่างเห็นเหลือเกิน
ค่ะ
เขาอาจจะไปทาน
เออ
afternoon tea เบาๆก็ได้ <laughs> และทางผู้บริหารเนี่ยนะคะ มีการทาบทามน้องปู
ครับ
ลงละครเรื่องใหม่แล้ว
เออ
เอา
ไม่ได้เห็นอย่างเดียวได้ยินอีกต่างหาก
เออ
ว่ามีการทาบทามแล้ว
เออ
ใช่แค่นั้นยังไม่พอนะคะมีข่าวเมาส์ค่ะ
จ้า
ค่ะ
เมาส์ว่าปูรับเล่นละครสัมปทานหัวใจเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยวางเป็นพระเอกคือใครรู้ไหม
ใครสิ
ไมค์ภัทรเดช
จ้า
อืม
แล้ว แต่2 เดือนที่แล้วเนี่ยปูได้ตกลงกับทางช่อง 7 ที่จะเล่นเรื่องนี้นะคะแต่ว่ามีข้อแม้ว่าอยากที่จะเล่นกับเวียนะเพราะว่าเป็นพระเอกที่ปูเนี่ยไม่เคยที่ร่วมงานด้วยเลยนะคะก็เลยมีการสลับสับเปลี่ยนคิวกันเล็กน้อยนะคะจากเรื่องอื่นเนี่ยมาให้เวียเล่นเรื่องนี้นะคะแล้วทีเนี้ยคนก็เลยสงสัยว่า
ครับ
ปูกับเวียเนี่ยที่ได้มาเล่นด้วยกันเพื่อเป็นการทิ้งทวน
เหมือน
ที่จะ
อ๋อทิ้ง
น้องปูทิ้งทวน
บ๊ายบายช่อง 7 ใช่
ทวน
โอ
เขาก็เลยเมากัน
้ ว่าจะทิ้งทวนอย่างนี้
ทำไมนางเอกช่อง 7ย้ายช่องเยอะจังครับพี่อ้นพี่อะ
โทรไปถามเขาสิ
เอ้า
พี่ก็ว่าโอ้เราก็อยากรู้เหมือนกัน
เราก็ไม่รู้เนาะ เราก็อยากมีคนคอยดึงตัวเหมือนกันแต่ไม่มีใคร
ว่างี้
โทรไป
ดึง
ไม่มีใครดึง
ถาม โทรไปถามก็สิ
ไม่ง่ายๆแจ็คหรือถ้ามีไลน์เขาเราก็ไลน์ไปแล้วก็ไปถามเราจะได้คำตอบเพราะว่า
คืออยากเห็นเหตุผลคิดว่าอะไร
อยากเห็นเหตุผล
อ๋ออยากเห็นเหตุผลคือหมายถึง
เอออยากรู้เหตุผลอยากรู้เหตุผลเออพี่คิดยังไง
พี่คิดยังไงอะเหรอ จริงๆเป็นนักแสดงอิสระมันก็ ในบางความคิดของคนเนี่ยก็คิดว่ามันก็จะดี
เออ
อืม
กว่านะ
ใช่เมื่ออยู่ในวงการมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราจะได้มีทางเลือกที่มันเยอะขึ้น
ใช่เหมือนอย่างพี่อย่างแจ็คอย่างพี่ย่าเนี่ยเป็นนักแสดงอิสระแต่บางทีมันก็อิสระมากไปจนอยากมีค่าย
ครับ
<laughs> อยากมีคนดูแล มันก็แล้วแต่อะได้อย่างเสียอย่างเนอะป่ะ
อยากมีคนดูแลเหรอ เออ
เออ
แต่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวน้องปูเขาคงจะออกมาแถลงข่าวเองนั่นแหละมามีหัวเราะอะไรคะ อะไร
ขำไง
บางทีอยากมีค่ายเนาะ
อยากมีค่าย
ก่อนหน้านี้นะคะน้องปูเคยให้สัมภาษณ์ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเกี่ยวกับสัญญาการแสดงเป็นนักแสดงช่อง 7 ว่าก็ยังมีอยู่แต่ว่าไม่ขอระบุปีนะคะมีหลายค่ายทาบทามเขาก็
อื ม
อืม
บอกมาเมื่อเดือนพฤษภาว่าเขาก็ยอมรับว่ามีหลายค่ายทาบทามแล้วก็ยังตอบไม่ได้ว่าอนาคตจะอิสระหรือไม่อิสระเดี๋ยวเขาก็มาบอกแหละ
อืม อืม โอเค
ใช่นะครับผมอ่ะ
เนาะ
ค่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ
ไม่ใช่